ครับ สวัสดีครับมาพบกับเบสเช้าๆ ผมเบสจะพาไปดูปลานวลจันทร์ไซส์สี่โล
เห็นว่าสี่โลบ่อยู่แล้วสี่โล
หาดูยากครับผม สี่โล
สี่โล
นะ ไปดูกันเลยครับผม
อ่า
โอ้แล้วก็มีปลานิลปลา
มื้อนั้นสิเอาเนื้อมันอีกบ่ล่ะมื้อนั้นอ่า
ปลาตะเพียนครับผม
กูได้เจ้าก็บ่ได้เฮ็ด
นี่ครับ
สดได้นั่นกำลังดินดินอยู่
ไม่สิบ่ว่า
เฮ้ย
บ่ว่าบ่
ยังเป็นๆอยู่เลยครับเนี่ย
เห็นมันดีละ
ปากยังพังงาบพังงาบอยู่ครับเนี่ย พอได้มาเมื่อเช้าครับผม อันนี้ติด ติดมองครับผม ติด
ขาย
ตะข่าย
หลุดไปอีกอันหนึ่งหลุดไปตัวหนึ่ง
แม่เพลงก็กำลังแพ็ค เอาปลาไปขายนะครับเนี่ย
เออจริง
ทำเป็นถุงกิโลกิโลไว้
เอาไปเฮ็ดกิน
เป็นสามสาม
อ่า อืม
เฮ้ยเดี๋ยว
ตัวใหญ่สองตัวนี้
เออ
สามตัวนั้นสี่ สิบเจ็ด
เวลาเลิกถ่ายก็กดไปเลย จริง
มันมืดเนาะ
ๆนะ
มันมืด
มันย้อนแสงอ่ะ เดิน
นี่ยางมาทะเบียนมันก็นี่
หามุมหมา
แก่กลางปาน
ได้ไปไปเที่ยวไม่เกี่ยวไป
เอา เจ็ดไปให้ปลา
มืดคือเก่า
ไล่น่ะให้ปลาไล่
ทุ่งข้างนอก
มัน
แต่ยังไม่ได้เพิ่มแสงช่างมัน
เอาไปให้ปลาปลา
นี่ครับผม สุดยอด นวลจันทร์ยักษ์
ให้ปลาไล่ละจาน ไปสามกิโลจ้ะ ตัวนั้นเพิ่นเอาสองถุงตัวนั้นมัน
หาบดแดงจะยังไง
สองกิโล
โอเคครับผม
ตัวนั้นสองกิโล
โอเคครับผมก็ขอจบ
จะได้
เออ
คลิปนี้ไว้
อันนั้นสี่กิโลไปเพิ่นเอาสองกิโล
ปลานวลจันทร์ใหญ่ไว้เพียงเท่านี้นะครับผม
แล้วก็จะไปทางที่ไปบ้านน้อย
ไซส์สี่โลครับ
อันนี้ไปเกษตร